ไม่เขียน
เขียนหรือว่าไม่เขียน
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียน
ไม่ไป
ไร้สาระ
ไม่ไปไร้สาระก็นอน ตาย ตายแม่มาเลย ตายแม่มา จึงหายมาจึงหายมา เร็ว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 มาเรามาทำช่วย
ปางูไปเลย ปางูไปเลยอาย กลัวบอกกลัวบอก
ไม่เขียนไม่เขียน
คนอะไรมีศอกสามอันแล้วนะ
กูเข้าไปเปลี่ยนกางเกงแล้ว
ถ้าชีวิตนี้กูมีเพื่อนคบนะไอ้เบลกูจะเลิกคบมึง แม่งไม่มี เหลือมึงคนเดียวทำไม
บทนั่งดีๆ
เขาไม่เห็นหรอกกางเกงในอ่ะ
อ้าวทำไมไม่เห็นล่ะ
เขาไม่เห็นหรอก
ทำไมไม่เห็น
ไม่ได้ใส่
ไม่เห็นกางเกงในจะเห็นอะไรกางเกงแทน
เขียนเลย
กูเนี่ยใส่แต่ไม่มีใครเห็นหรอก
เบลอย่าทะลึ่ง
อะไรเนี่ย
ออกไลฟ์สด
กูหมายถึงงูกู
หันเข้าไปข้างในทุเรศทุรังลูกตามึงอายแทนลูกแทนเมียมึงไหม ฮะ กูถามมึงแกงอะเวลามึงขอโทษนะจ๊ะ เวลามึงเยี่ยวจะพ้นขาเลย อะ มึงอับอายทำไมลูกกำลังโต
เปรียบตัวข้านี้ดังสอน แผงใส่แม่ง
เขียนเอา
เกี่ยวอะไรกับสอนพระรามเนี่ยเขียนเลย
ไปเลยอยากกลับบ้านแล้ว อยู่ก็อายเขา
ข้าพเจ้าสอนสิงห์ได้ใช้ให้นางสาวดำดง ไปหาพานทองที่เขา300 ยอด ภายใน3 วันถ้าหากว่าหามาได้ เราสอนสิงห์จะยอมแต่งงานด้วยลงนามสอนสิงห์ อ่านสิ
ในการ
อ่านดูสิพอใจหรือยังจะได้รีบไปหาสักที
อ๋อ โอเคมาก
ก็พูด
ประทับตา
หมอประทับตราไปรีบไปรีบมา
รีบไปรีบมาเว้ย
เดี๋ยวมานะ
รีบไปเลย